คุณพ่อคุณแม่เคยไหมครับที่บางครั้งรู้สึกกังวลกับตัวเลขความดันโลหิต ที่ขยับสูงขึ้น หรือรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้นมาเอง โดยไม่มีสาเหตุ เราส่วนใหญ่มักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยที่มากขึ้นนะครับ แต่ในฐานะหมอที่ได้ดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่หลายท่านมาทั้งชีวิต ผมจะบอกความจริงที่น่าตกใจว่า นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนภัย ที่อันตรายที่สุด และต้นตอของมันกลับไม่ใช่ไขมัน หรืออายุเสมอไปครับ ผมได้เห็นคนไข้มากมายอย่างคุณลุงสมชายที่เคยเกือบจะถอดใจ แต่สามารถพลิกฟื้นสุขภาพของตัวเองกลับมาดีขึ้นได้อย่างน่าทึ่งในวิดีโอนี้ผมจะเผยให้เห็นถึงต้นตอที่แท้จริงเหล่านั้น และจะมอบสูตรเครื่องดื่มง่ายๆจากธรรมชาติที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยฟื้นฟูหลอดเลือดให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งและขอให้อยู่ดูจนจบนะครับ เพราะเคล็ดลับสุดท้ายที่ผมจะบอก อาจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยชีวิตคุณ หรือคนที่คุณรักได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันผมอยากทราบจริงๆครับ หากคุณพ่อคุณแม่เคยมีความรู้สึกกังวลแบบที่ผมเล่าไปช่วยพิมพ์คำว่าใช่ในช่องคอมเมนต์หน่อยนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่า เราเข้าใจความรู้สึกของกันและกัน และยังทำให้เพื่อนๆท่านอื่น ได้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญปัญหานี้อยู่เพียงลำพังครับ เอาล่ะครับงั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอที่แท้จริงข้อแรกที่ทำให้หลอดเลือดของเรามีปัญหากันเลยนะครับ หัวข้อที่ 1 ต้นตอที่แท้จริงการอักเสบเงียบและการหายไปของไนตริกออกไซด์ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านมักจะเข้าใจว่าปัญหาความดันสูงหรือไขมันในเลือดสูงนั้น มาจากคอเลสเตอรอลในอาหารที่เราทานหรือไม่ก็เป็นเพราะอายุที่มากขึ้นตามวัยแต่ความจริงแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นที่แท้จริงมันอยู่ลึกลงไปกว่านั้นมากมันคือ แผลเล็กๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวันภายในหลอดเลือดของเราครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ผนังด้านในของหลอดเลือดเรานั้น มีชั้นเซลล์บางๆที่เรียกว่า เยื่อบุผนังหลอดเลือด คอยปกป้องอยู่เมื่อชั้นบางๆนี้เกิดการอักเสบ หรือเป็นแผลร่างกายเราก็จะรีบส่งพลาสเตอร์ ธรรมชาติเข้าไปแปะซ่อมแซมทันที ซึ่งพลาสเตอร์ที่ว่านี้ก็คือคราบไขมันนั่นเองครับ แต่ปัญหาก็คือ เมื่อแผลเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวันพลาสเตอร์ ก็จะถูกแปะทับถมหนาขึ้น เรื่อยๆ จนทำให้ท่อส่งเลือดของเราค่อยๆตีบแคบลง และสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันอย่างเงียบๆก็คือการลดลงของสารสำคัญที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์ สารตัวนี้เปรียบเสมือนสิ่งที่ทำให้หลอดเลือดของเรานุ่มนวลและยืดหยุ่นครับ เมื่อมันหายไปหลอดเลือดของเราก็ไม่ต่างอะไรกับท่อยางเก่าๆที่ตากแดดมานานมันจะแข็งกระด้างไม่ยืดหยุ่น และนั่นคือสาเหตุที่หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อบีบเลือดให้ผ่านท่อที่แข็งและแคบลงไปให้ได้นี่แหละครับที่มาของอาการเหนื่อยง่าย และความดันโลหิตที่สูงขึ้น เรื่อยๆ มันเป็นกลไกง่ายๆแบบนี้เลยครับ มีข้อมูลที่น่าตกใจนะครับว่าผู้ป่วยโรคหัวใจวายกว่า90%มีภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการที่ร่างกายขาดสารไนตริกออกไซด์ตัวนี้นี่เอง แต่ข่าวดีก็คือเราไม่จำเป็นต้องยอมจำนนต่อกระบวนการนี้ครับ ร่างกายของเรามีความสามารถที่น่าทึ่งในการฟื้นฟูตัวเองเราสามารถปลุก ให้ร่างกายกลับมาสร้างไนตริกออกไซด์ขึ้นมาใหม่ ได้ด้วยวิธีง่ายๆตามธรรมชาติ ซึ่งผมจะอธิบายในหัวข้อต่อไปครับ เอาล่ะตอนนี้เราเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาแล้ว มาดูกันว่าวิธีแก้ปัญหาตามธรรมชาติวิธีแรกคืออะไรมาดูส่วนถัดไปกัน หัวข้อที่ 2 วิธีฟื้นฟูข้อที่ 1 ปลุกพลังธรรมชาติในตัวเรา บ่อยครั้งนะครับ ปัญหาสุขภาพของเราเกิดจากเรื่องง่ายๆ ที่เราหลงลืมไปวิถีชีวิต ในปัจจุบัน ทำให้เราห่างเหินจากธรรมชาติมากเกินไปครับ เราใช้ชีวิตอยู่ในที่ร่มเป็นส่วนใหญ่หายใจสั้นๆ ตื้นๆ และทานอาหารที่ขาดแร่ธาตุที่จำเป็นนี่คือปัญหาสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราหยุดสร้างไนตริกออกไซด์ครับ แต่เราสามารถปลุกพลังธรรมชาตินี้ขึ้นมาใหม่ ได้ด้วย3วิธีที่เรียบง่าย และไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว วิธีแรกคือ แสงแดดยามเช้าครับ แสงแดดอ่อนๆ ในตอนเช้าไม่ได้มีดีแค่วิตามินดีนะครับ แต่รังสีอินฟราเรด ในแสงแดด สามารถกระตุ้นผิวของเราให้สร้างไนตริกออกไซด์ได้ โดยตรงมันคือการเติมพลังให้หลอดเลือดโดยตรงจากธรรมชาติเลยครับ วิธีที่ 2 คือ การหายใจทางจมูกลองสังเกตลมหายใจของเราดูนะครับ ส่วนใหญ่ เราจะหายใจสั้นๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งใจหายใจเข้าลึกๆผ่านทางจมูกโพรงไซนัสของเราจะผลิตไนตริกออกไซด์ออกมาทันทีครับ มันคือยาที่ดีที่สุดที่ร่างกายสร้างให้เราได้เอง และวิธีที่ 3 คือ แร่ธาตุแมกนีเซียม ผมเรียกมันว่า แร่ธาตุแห่งการผ่อนคลายมันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ไฟที่ช่วยให้กล้ามเนื้อเรียบ ในผนังหลอดเลือดของเราคลายตัวเมื่อหลอดเลือดคลายตัวความดันก็จะลดลงและหัวใจก็ไม่ต้องทำงานหนัก ผมขอยกตัวอย่างเรื่องราวของคุณลุงสมชายที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นนะครับ คุณลุงท่านไม่ได้ทำอะไรที่ซับซ้อนเลยท่านเริ่มทำแค่3อย่างนี้แหละครับ คือตื่นเช้ามาเดินรับแดดอ่อนๆรอบบ้านสัก15นาทีระหว่างเดินก็ฝึกหายใจเข้าลึกๆไปด้วยและก่อนอาหารเช้า ท่านจะดื่มน้ำอุ่นผสมแมกนีเซียมเล็กน้อยไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าเพียงแค่3สัปดาห์เท่านั้นความดันโลหิตของคุณลุงกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติจนคุณหมอประจำตัวของท่านยังแปลกใจ ดังนั้นผมอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านให้ลองเริ่มต้นดูนะครับ เริ่มจากข้อที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณก่อนอาจจะเป็นการเดินรับแดดเช้า 10-15 นาทีหรือฝึกหายใจลึกๆผ่านจมูกสัก 5 นาทีทุกเช้า และอย่าลืมทานผักใบเขียวให้มากขึ้นนะครับ เพราะนั่นคือแหล่งแมกนีเซียมที่ดีที่สุดจากธรรมชาติครับ เอาล่ะทีนี้เรามาถึงสาเหตุที่แท้จริง ประการที่ 3 แล้ว นี่เป็นสาเหตุที่สำคัญมาก และนี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่ตกไปโดยไม่รู้ตัว หัวข้อที่ 3 ต้นตอที่แท้จริงข้อที่ 2 กับดัก น้ำตาล ที่ร้ายกาจกว่าไขมัน เป็นเวลาหลายสิบปีนะครับที่เราถูกสอนให้กลัวไขมันให้กลัวคอเลสเตอรอล แต่ในความเป็นจริงแล้วศัตรูตัวฉกาจที่ทำร้ายหลอดเลือดของเราอย่างเงียบๆและร้ายแรงที่สุดก็คือน้ำตาลและแป้งขัดขาวครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวสวยๆร้อนๆ ขนมปังนุ่มๆ หรือก๋วยเตี๋ยวที่เราชอบทานกันสิ่งเหล่านี้คือตัวการสำคัญเลยครับ ผมจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ทุกครั้งที่เราทานอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลเข้าไประดับน้ำตาลในเลือดของเราจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วร่างกายก็จะตกใจ และต้องรีบหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาที่ชื่อว่าอินซูลิน เพื่อทำหน้าที่เก็บกวาดน้ำตาลส่วนเกินออกจากกระแสเลือดแต่ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราทานอาหารแบบนี้ซ้ำๆวันละ3มื้อทุกๆวันจะเกิดอะไรขึ้นตับอ่อนของเราที่ทำหน้าที่ผลิตอินซูลิน ก็จะเริ่มอ่อนล้า และที่สำคัญคือการมีน้ำตาลส่วนเกินอยู่ในเลือดตลอดเวลามันไม่ต่างอะไรกับการที่เราเอากระดาษทราย เล็กๆไปคอยขัดถูผนังหลอดเลือดของเราอยู่ตลอดทั้งวันครับ การขัดถูซ้ำๆนี้มันทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังทำให้ผนังหลอดเลือดของเราเป็นแผลและนี่คือการเปิดประตูให้คราบไขมันเข้าไปก่อได้ง่ายขึ้นทำให้ระบบซ่อมแซมและทำความสะอาดของร่างกายรวนไปหมดนี่จึงเป็นสาเหตุที่แท้จริงของอาการมากมายไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงแม้ว่าบางคนจะบอกว่าไม่ได้ทานของมันของทอดเลยแต่ทำไมไขมันยังสูงคำตอบก็อยู่นี่แหละครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากชิ้นหนึ่งพบว่าเพียงแค่เราปรับเปลี่ยนอาหารโดยการลดแป้งและน้ำตาลลงอย่างจริงจังเป็นเวลาแค่2สัปดาห์เท่านั้นปริมาณไขมันที่พอกอยู่ที่ตับสามารถลดลงได้มากถึง40%นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าร่างกายของเราพร้อมที่จะฟื้นฟูตัวเองอยู่เสมอครับขอเพียงแค่เราหยุดทำร้ายมัน ดังนั้นวันนี้ยังไม่ต้องถึงกับเลิกทานเด็ดขาดนะครับผมอยากจะขอให้ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ ลองลดปริมาณข้าวขาวในแต่ละมื้อลงสักครึ่งหนึ่งหรือเปลี่ยนจากดื่มน้ำหวานมาเป็นน้ำเปล่าแทนนี่คือการช่วยหยุดเติมเชื้อไฟให้กับการอักเสบในร่างกายของเราซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยครับ ครับผมเราเดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีหยุดทำร้ายหลอดเลือดและวิธีปลุกพลังธรรมชาติในตัวเองขึ้นมาตอนนี้ผมจะมอบของขวัญชิ้นพิเศษจากธรรมชาติ ให้ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย อร่อยและมีประสิทธิภาพมากๆครับ หัวข้อที่ 4 วิธีฟื้นฟูข้อที่ 2 สุดยอดเครื่องดื่มสำหรับหัวใจโกโก้ดิบ ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงอยากจะได้ตัวช่วยดีๆที่ทำได้ง่ายๆทุกวันเพื่อมาบำรุงหลอดเลือดของเราโดยตรงและคำตอบนั้นก็อยู่ในเครื่องดื่มแก้วนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นผมต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าโกโก้ดิบ หรือที่เขาเรียกว่าคาเคานั้นไม่เหมือนกับผงโกโก้ทั่วไปที่เราใช้ชงดื่มกันนะครับผงโกโก้ส่วนใหญ่ผ่านความร้อนสูงจนทำให้สารอาหารสำคัญหายไปเกือบหมด แต่ในโกโก้ดิบจะอุดมไปด้วยสารสำคัญตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฟลาโวนอลซึ่งสารตัวนี้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนปุ๋ยชั้นดีที่เข้าไปช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเรากลับมาสร้างไนตริกออกไซด์ได้ดีขึ้นอย่างมหาศาลมันคือการเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นตอโดยตรงเลยครับเมื่อร่างกายมีไนตริกออกไซด์เพียงพอหลอดเลือดของเราก็จะเริ่มขยายตัวและผ่อนคลายเหมือนกับผลลัพธ์ที่เราได้จากการออกกำลังกายเบาๆเลยทีเดียว เมื่อเราดื่มเป็นประจำผลลัพธ์ที่รู้สึกได้คือความดันโลหิต จะค่อยๆลดลงอย่างมั่นคงเลือดจะไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นช่วยเรื่องความจำและที่หลายคนชอบมากคืออาการชาหรือความรู้สึกเย็นตามปลายมือปลายเท้าจะลดลงเพราะเลือดสามารถเดินทางไปหล่อเลี้ยงส่วนปลายของร่างกายได้ดีขึ้นนั่นเองครับ เรื่องนี้ไม่ใช่การกล่าวอ้างลอยๆนะครับมีงานวิจัยที่น่าทึ่งมากชิ้นหนึ่งเขาได้ทำการศึกษาในกลุ่มผู้สูงอายุวัย 50-80 ปีและพบว่าหลังจากที่ให้พวกท่านดื่มโกโก้ดิบทุกวันเป็นเวลาเพียงแค่ 14 วันเท่านั้นความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือดของพวกท่านกลับมาดีเทียบเท่ากับคนที่มีอายุน้อยกว่าถึง 20 ปีเลยทีเดียวครับ ดังนั้นผมอยากจะให้สูตรง่ายๆที่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำตามได้เลยนะครับ ให้ใช้ผงโกโก้ดิบ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นโกโก้ดิบประมาณ 1 ช้อนโต๊ะชงกับน้ำอุ่น ไม่ใช่น้ำเดือดนะครับ เพื่อรักษาสารอาหารเอาไว้หากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ อาจจะเติมผงบีทรูทเข้าไปด้วยเล็กน้อยดื่ม เป็นประจำวันละ 1 แก้ว มาเริ่มดูแลหลอดเลือดของเราทุกวัน ด้วยวิธีที่ทั้งอร่อย และมีประโยชน์กันนะครับ เอาล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่เรื่องราวของคุณลุงสมชาย ที่ผมได้เล่าให้ฟังในช่วงต้นทุกวันนี้ สิ่งที่คุณลุงสมชายได้กลับคืนมา มันไม่ใช่แค่ตัวเลขความดันโลหิตที่ลดลงนะครับ แต่ท่านได้ชีวิตชีวาของท่านกลับคืนมาท่านกลับไปเดินเล่นในสวนกับหลานๆได้ โดยไม่รู้สึกเหนื่อย ท่านมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตได้อีกครั้ง เรื่องราวของคุณลุงเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับ นั่นก็คือสุขภาพที่ดีที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการต่อสู้กับร่างกาย แต่มาจากการกลับมาคืนดีกับร่างกายของเรา ด้วยการมอบสิ่งที่เรียบง่ายที่ร่างกายต้องการมา โดยตลอดนั่นคือแสงแดด ลมหายใจที่สงบ และอาหารที่ดีจากธรรมชาติ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับ ความรู้จะทรงพลังก็ต่อเมื่อเรานำไปลงมือทำผม จึงมีคำถามสำคัญหนึ่งข้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับอะไรคือคำมั่นสัญญาหนึ่งข้อที่คุณจะมอบให้กับตัวเอง หลังจากที่ได้ดูวิดีโอนี้จบครับ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่าง ฉันจะเริ่มเดินรับแดดตอนเช้าหรือ ฉันจะลองลดข้าวลงครึ่งหนึ่งหรือ ฉันจะลองดื่มโกโก้ดิบดูสักครั้ง ช่วยแบ่งปันคำมั่นสัญญาของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆท่านอื่น ได้เริ่มต้นดูแลตัวเองไปพร้อมๆกับเรา และหากวิดีโอนี้มีประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้คุณได้ร่วมเดินทางดูแลสุขภาพไปกับเราอย่างต่อเนื่อง และไม่พลาดวิดีโอความรู้ดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ช่วยกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ มันเป็นมากกว่าแค่การติดตาม แต่มันคือการเข้าร่วม ชุมชนเพื่อนสุขภาพ ที่เราจะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดครับ และสุดท้าย ลองนึกถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณรัก และเป็นห่วง และช่วยแบ่งปันวิดีโอนี้ไปให้เขานะครับ คุณอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาก็เป็นได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ รักษาสุขภาพ ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ